ในวันนี้เราจะมาชวนคุยถึงที่มาที่ไปของปรากฏการณ์ทางสังคมในในสังคมไทยว่าไอการที่คนต่างจังหวัด
อืม
อพยพเข้ามาทำงานปักหลักสร้างตัวอยู่ในเมืองกรุงเทพเนี่ยมันเริ่มต้นบูมขึ้นมาช่วงสมัยไหน
อืม อืม
แล้วมันเกี่ยวพันกับเรื่องเอ่อสังคมเรื่องเอ่อประชากรเรื่องอะไรยังไงบ้างในสมัยนั้น
อืม
สวัสดีครับพบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยนะครับ วันนี้อยู่กับผมต่อศักดิ์แล้วก็พี่ปกป้องนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำคำหนึ่งนะที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินมา
ับ
แล้วมันเป็นคำที่จริง ๆ ก็อยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนานเวลาโดยเฉพาะเวลาวันหยุดพี่ปกป้องเวลาแบบกรุงเทพมันถนนโล่งอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
อ่ะ แล้ววันหยุดยาวๆช่วงสงกรานต์ปีใหม่มันก็จะมีการพูดถึงว่าเอ้ย
เออเออเออ
อะไรนะกรุงเทพจริง ๆ คนอยู่กรุงเทพที่เป็นคนกรุงเทพจริง ๆมีไม่เยอะมันเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในกรุง
อืมอืม เออเออเออ
สมัยก่อนมันก็จะมีคำในเชิงเหยียดๆนะนะคำว่าบ้านนอกเข้ากรุงบ้านนอกเข้าเมืองอะไรเงี้ยทีนี้วันนี้เราจะมาชวนคุยถึงที่มาที่ไปของปรากฏการณ์ทางสังคมในในสังคมไทยว่าไอการที่คนต่างจังหวัด
เออเออเออ เออเออเออ อืม
อพยพเข้ามาทำงานปักหลักสร้างตัวอยู่ในเมืองกรุงเทพเนี่ยมันเริ่มต้นบูมขึ้นมาช่วงสมัยไหน
อืม อืม
แล้วมันเกี่ยวพันกับเรื่องเอ่อสังคมเรื่อง
อืม
เอ่อประชากรเรื่องอะไรยังไงบ้างในสมัยนั้นมีบทความชิ้นหนึ่งที่พี่ปกป้องจะมาชวนเราคุยในวันนี้ใช่ไหมครั่บ
อา คือมันบทความนี้ชื่อว่าความรักความเดียวดายและการย้ายถิ่นของหนุ่มสาวชนบทในกรุงเทพในยุคความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจทศวรรษ สองห้าสองศูนย์ ถึง สองห้าสามศูนย์ ชื่อยาวมาก
อืม คือยาวมาก
เป็นบทความของคุณพลอยสิริคำโสภาแล้วก็อาจารย์ตุลอิศรางกูร ณ อยุธยาครับซึ่งอันที่จริงเนี่ยบทความนี้เป็นส่วนที่
อืม
แยกออกมาจากทีสิสของคุณพลอยสิริ
อืม อืม
เออก็คือก็คือว่าเป็นเรื่องเป็นวิทยานิพนธ์ที่บอกว่าความรักก่อนสมรสและการจัดการอารมณ์ในนิตยสารคู่สร้างคู่สมทันปะ
ทัน
คู่สร้างคู่สมมัน
ทันแต่ตอนนั้นยังเด็กมาก
เออเออนั่นแหละก็คือว่าเป็นการสำรวจอารมณ์ความรู้สึกของคนที่อยู่ในกรุงเทพในมหานครเนี่ยว่ามันเต็มไปด้วยความเหงาความอะไรอย่างเงี้ยเววาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
แหมทุกวันนี้คนหาคู่มันหาคู่กันง่ายเหรอมันก็ไม่ได้ง่าย
อืมอืม
สมัยก่อนมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมัน ถือได้ว่า สิ่งที่เราโสดสิ่งที่เราเหงาทุกวันนี้มันเป็นผลผลิตของความล้มเหลวในการกระจายอำนาจ
อืม
ในการที่จะพัฒนาระบบการศึกษาตลาดแรงงานชลประทานสาธารณูปโภค
อืม อืม
ทั่วประเทศ
อืม
ของรัฐบาลของรัฐะละกันเพราะว่ามันก็ทุกรัฐบาลก็มีปัญหานี้เหมือนกันหมดอะไรเงี้ยอันนี้คือย้อนกลับไปในสมัยสองห้าสองศูนย์เลยทศวรรษถึงสองห้าสามศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่าด้วยความที่ตัวกรุงเทพเนี่ยมันความขยายตัวเนี่ยตามเศรษฐกิจแบบทุนนิยมอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยในช่วงสองห้าสองศูนย์เป็นต้นมาไม่ต้นต้นมาหรอกก็คือเข้มข้นในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะแผนพัฒนาเศรษฐกิจ
อืม
ฉบับที่สาม สองห้าหนึ่งห้าถึงสองห้าหนึ่งเก้าครับที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมการส่งออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้กรุงเทพเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางภาคอุตสาหกรรมการบริการและการค้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นทำให้กรุงเทพเป็นเหมือนแบบ
อืม
Big Apple อะที่
อืม
ทุกคนก็จะ มาเสี่ยงโชคแสวงหาโชคถีบตัวเองก้าวกระโดดสถานภาพทางสังคมและเศรษฐกิจเนี่ยมายังมายังเมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คนชนบทอะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายอ่ะก็มาประกอบกับก่อนหน้านั้น พวกคมนาคมขนส่งทางเส้นทางทางหลวงเนี่ยมันดีขึ้นมันก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยย้ายถิ่นฐานได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
ตรงนี้เนี่ยจากรายงานสถิติแห่งชาติในปี สองห้าหนึ่งแปด ถึง สองห้าสองสาม เนี่ยก็บอกว่าโอ้โหชนบทเนี่ยเข้ามาเป็นแรงงานในกรุงเทพเนี่ยประมาณ สี่แสน คน
อืม
อืม สี่แสน คนนะแล้วก็พอทศวรรษ สองห้าสามศูนย์ เนี่ยก็เริ่มจะเป็นผู้ที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่อย่างถาวรมากขึ้นตอนแรกอาจจะ back and forth แล้วก็แล้วก็ไปไปกลับกลับเทศกาลกลับบ้าน
อืม
ช่วงทำนากลับบ้านหรืออะไรอย่างนี้ไงแต่พอต่อมา สองห้าสามศูนย์ อ่ะเริ่มย้ายถิ่นฐานมาอยู่อย่างถาวรแล้วผู้ที่ย้ายอพยพย้ายถิ่นฐานเนี่ยนะครับผม เศษสี่ส่วนหนึ่ง สี่ในห้าเนี่ยก็คือมาจากชนบท
อืม
จากหลากหลายพื้นที่เลยแล้วก็ครึ่งนึงเนี่ยก็เป็นชายครึ่งนึงก็เป็นหญิงอะไรเงี้ยเข้าไปอยู่ในตลาดแรงงานแปลว่าอันนี้คือแปลว่าผู้อพยพย้ายถิ่นฐานเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่เรื่องเพศละเพราะว่าสัดส่วนเพศเท่าๆกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็กระจัดกระจายกันไปอยู่อุตสาหกรรมสิ่งทออะไรเจียระไนอัญมณีอาหารของเล่นเด็กตุ๊กตาอะไรอย่างนี้ไปซึ่งในช่วงเวลานั้นถ้าย้อนกลับไปในรายการหมายเหตุที่พูดถึงเรื่องพิพิธภัณฑ์แรงงาน
เท่ากันอืม อืม
เราจำได้เลยว่าช่วงทศวรรษสองห้าสองศูนย์และสามสิบน่ะแรงงานมันถูกกดขี่เอารัดเอาเปรียบอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยคือถูกจ้างแรงงานต่ำกว่าขั้นต่ำระยะ
อืม
การจ้างระยะสั้นแบบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทศวรรษสองห้าสามศูนย์รัฐบาลก็ดันให้มีนโยบายอนุญาตให้แรงงานข้ามต่างชาติเข้ามาค่าแรงก็ถูกลงไปอีกคุณภาพชีวิตก็ต่ำลงไปอีกเราจำได้เลยปีสองห้าสามหกอ่ะไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็สะท้อนถึงคุณภาพชีวิตของแรงงานในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็ถูกลง ถ้ายิ่งช่วงนั้นยังไม่มีรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวมถึงกระบวนการ
อืม
ภาคประชาสังคมที่เรียกร้องสิทธิเกี่ยวกับแรงงาน
อืม
ก็ยังไม่ถูกประกันแบบที่หลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มันเกิดการปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่ด้วยใช่ไหม
พอเคเดอร์แหละพอพอพอโรงงานเคเดอร์แหละแรงงานรวมตัวกันเข้มแข็งมากขึ้นความจริงก็เข้มแข็งมาตั้งแต่สองห้าสามศูนย์แล้วล่ะอันที่จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มาชัดเจนและเห็นผลประจักษ์เนี่ยก็
อืม อืม
รัฐเริ่มตระหนักได้หลังจากเคเดอร์ไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยครับไอ้ความที่จำนวนประชากรเข้ามาจากทุกสารทิศเนี่ยมารวมตัวกันในเมืองหลวงใหญ่เนี่ยมันมาดิ้นรน
อืม อืม
ใช้ชีวิตอย่าง ยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยแออัด
ลองนึกสภาพการสื่อสารในช่วงนั้นด้วยเนาะ
อืม
คือหนึ่งคือการเสพสื่อเนี่ยก็มีแค่ผ่านหนังสือพิมพ์หนังสือหรือทีวีเท่านั้นใช่ไหม
อืม
ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า social network โซเชียลมีเดียในการที่จะ connect การติดต่อกันก็ยากต้องเป็นโทรศัพท์แบบ
ไม่มี
บ้าน
โทรศัพท์ตู้ไปหยอดเหรียญต่อคิว
โทรศัพท์ตู้ต้องมาหยอดเหรียญการติดต่ออะไรเงี้ยมันก็ถึงเข้าถึงยากต้องเขียนจดหมายกลับหาบ้านเท่านั้นมันไม่สามารถติดต่อกันได้ในทันทีทันควันอะไรเงี้ย
อืม ใช่เมื่อกี้ต่อสายพูดถึงจดหมายเดี๋ยวเราจะคุยกันเพราะจดหมายถือว่าเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่ราคาถูกที่สุด
อืม อืม อ่า อืม
และไปได้ทุกที่ที่คุณมีบ้านเลขที่
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ซึ่งพอมันมาอยู่ในเมืองหลวงที่มากหน้าหลายตาอย่างเงี้ยเราหารากไม่เจอเราหาคนช่วยเหลือ
อืม
หาคนคุ้มภัยไม่ได้เราอยู่อ้างอย่างอ้างว้างโดยเฉพาะหนุ่มสาวที่อพยพเข้ามาเนี่ยซึ่งเป็นคนหนุ่มสาวเนี่ย
อืม
แล้วขณะเดียวกัน พอพูดถึงหนุ่มสาวบรรดาสาวๆโรงงานทั้งหลายเนี่ยที่มาจาก ชนบทเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ย ฉันอยู่ไกลหูไกลตาพ่อแม่พี่น้องแล้ว
อืม
ฉันเริ่มมีเสรีภาพมากขึ้นในการดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงความไกลบ้านความคิดถึงบ้านอะไรเงี้ยก็เริ่มเหมือนแบบ
อืม อืม
มันมีความสับสนมันมีความตึงเครียดระหว่างชีวิต คนชนบทที่มาอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนแสวงหาความรักอยากมีความรักอยากมีคนที่เหมือนแบบอ่ะถ้าเราจน
อืม
อยู่ห้องเช่า
อืม
อยู่กับผัว มันก็ประหยัดกว่าเพราะมันมีคนช่วยหารใช่ไหมล่ะเออมันก็มันก็คือความเหวว้าอะไรอย่างนี้ตรงนี้ด้วยอะครับผมแล้วก็ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยมันก็มีการเติบโตของนิตยสารผู้หญิงมันเริ่มทำมาหากินได้มากขึ้นมีอำนาจในการจับจ่าย
อืม อืมอืมอืม
นิตยสารก็เติบโตในช่วงในเวลาเดียวกันในช่วงทศวรรษสองห้าสองศูนย์ถึงสามสิบอย่างเช่นแบบมีดิฉัน
ดิฉันอืม
จันทันป่ะ
ทันทันทัน
สองห้าสองสามอะไรอย่างเงี้ยมีลลนาสองห้าหนึ่งหกพลอยแกมเพชรสองห้าสามสี่อะไรอิเมจสองห้าสามหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสิ่งเหล่านี้มันเชฟความคิดความอ่านของคนไปด้วย
อืมอืม อืม
ว่าเหมือนแบบฉันจะต้องเป็นผู้หญิงแบบไหนฉันจะต้องเป็นคนยังไง
นิตยสารสมัยนั้นเนี่ยตอนนั้นผมยังเด็กมากผมก็จำไม่ได้นะ
เออเออ
มันมีคอลัมน์เกี่ยวกับอะไรบ้างเผื่อท่านผู้ชมเกิดไม่ทัน
อืม how to ดูคนแบบใด
อ่า อ่า
ชีวิตแฟชั่น
มีนิยายไหมนิยายนิยายเรื่องสั้น
เรื่องสั้นมีเรื่องสั้นมีพวกนักเขียนดังๆมีมีมียิ่งอิเมจยิ่งแบบเซ็กซี่มากอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีไลฟ์สไตล์ทั่วไปอะไรเงี้ย
อ่า ตอบปัญหาความรักเซ็กส์มีอ่า อืม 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 คือกลุ่มคนประชากรก้อนใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในชนบทที่เต็มไปด้วยชุมชนครอบครัวการพึ่งพาอาศัยกันพอหลุดกลายมาเป็นแรงงานอิสระมาเป็นคนที่อยู่ตัวคนเดียวในเมือง
เออ อืมอืม เออ
มีเสรีภาพในการจะทดลองใช้ชีวิตแบบใหม่ๆมีความต้องการมีความปรารถนาแบบใหม่ๆสิ่งที่ขาดคือ
เออ
คำตอบ
คนข้างกายคนไข้คนใกล้ใจ
อ่าอ่าหนึ่งความสัมพันธ์ที่มีลักษณะพึ่งพิงที่มันไม่เหมือนในต่างจังหวัดสองคือมันเจอคำถามข้อสงสัยจำนวนมากในการเจอวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ๆที่มันไม่มีคนมาคอยให้คำปรึกษาหรือ
อืม อืม
คำตอบคล้ายๆไอ้นิตยสารแบบที่พี่ปกป้องว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านี้วิ่งเข้าไปอ่าน เพื่อจะรับมือกับสถานการณ์ชีวิตแบบใหม่
ใช่
ท
อืม
ี่เขาไม่คุ้นเคยจากการเข้ามาอาศัยอยู่เป็นแรงงานในเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมันก็พูดถึงเรื่องความเหงา
อืม
ความเหมือนแบบอยากจะ grooming ตัวเองด้วยอะไรด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ในกรุงเทพ
อืม
ในนิวยอร์กเองก็เคยเป็นในช่วงปลายศตวรรษที่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยที่ความเป็นเมืองมหานครอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนที่อพยพเข้ามาจากชนบทเนี่ยมันเริ่มเหมือนแบบรู้สึกแปลกแยกทางสังคมแปลกแยกทางอารมณ์
อืม อืม
ขาดมิตรสหายเครือญาติเครือข่ายรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คนแปลกหน้าทั้งเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยเช่นเดียวกันเบอร์ลินเองก็เช่นเดียวกันในช่วงเหมือนแบบรอยต่อศตวรรษที่สิบเก้าถึงยี่สิบก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ
อืม อืม อืม
เริ่มไปใช้ ภาคธุรกิจหาจัดหาคู่ให้อะไรอย่างเงี้ยก็มีอิตาลีเองก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเขาในในในบทความใช้คำว่าชุมชนทางอารมณ์ว่าชุมชนนึงเนี่ยชุมชนทางสังคมเนี่ยมันอาจจะเหมือนแบบ
อ่าอืม
มีอารมณ์ร่วมกันในบางเรื่องมีอารมณ์ว่าทำชอบอะไรไม่ชอบอะไรมีความรู้สึกอะไรบางอย่าง
อืม
ที่มีบรรทัดฐานร่วมกันมีทัศนคติเดียวกันพฤติกรรมออกมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยอาจจะมีการหยิบยืมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะไรซึ่งกันและกันรวมไปถึงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยกลายเป็นอารมณ์บางอย่างขึ้นมาพอพูดถึงอารมณ์อีบทความเล่มนี้รวมไปถึง
อืม
thesis เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นการศึกษาแบบประวัติศาสตร์อารมณ์
อืม
ซึ่งการศึกษาประวัติศาสตร์อารมณ์เนี่ย มันไม่มันไม่สามารถหาได้ในราชกิจจานุเบกษาข้อมูล
อืม
อะไรเก่าๆอย่างเงี้ย
พวกนั้นมันแข็งทื่อมากมันเป็นลายลักษณ์อักษรที่เป็นทางการ
ใช่ เออ
มันไม่บ่งบอกอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนส่วนใหญ่
อืม
ว่าคิดยังไง
เอกสารชั้นต้นที่จะหาได้จากประวัติศาสตร์อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอย่างเช่นทศวรรษสองห้าสองศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หาได้จากนิยายหนังสือพิมพ์ภาพข่าวและนิตยสารซึ่งจะมีทั้ง
อืม วิทยาศาสตร์
บทความอัดอั้นตันใจระบายความทุกข์เป็น advice column เป็น agony column บ้างเป็นบทความเป็นคอลัมน์หาคู่ด้วย
อืม จดตอบจดหมายทางบ้าน
เอออะไรอย่างนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ่า
ในงานเนี้ยก็ไปไปศึกษาหนังสือนิตยสารที่ชื่อว่าคู่สร้างคู่สม
อืม
ที่ออกมาในปีสองห้าสองสาม
ยังไม่เกิดเลย
ออกมาจริงหรอ
เกิดแล้ว
ยังจ้า
เอาความจริงอย่าโกหกท่านผู้ชมโอเคโอเคโอเคิ
ยังไม่เกิดยังไม่เก ด แล้วสองห้าสองสามอะไรอย่างใช่ไหมก็คือออกมาแต่ตอนนั้นแหละตอนแรกเป็นรายเดือนก่อนพอต่อมาออกเป็นรายปัก
อืม
ซึ่งมีราคาเพียงแปดบาท
อ่าทุกสิบห้าวันโอเค
ครึ่งครึ่งเดือนนั่นคือรายปัก
ทุกครึ่งเดือนโอเค
ซึ่ง นิตยสารที่เราพูดไปเมื่อกี้ลานานาเอยพลอยแกมเพชรอะไรเอยอ่ะมันมีราคาแพง
อืม
แต่คู่สร้างคู่สมมีราคาเพียงแปดบาทถ้วน
อืม
เออซึ่งก็ เท่ากับค่ารถเมล์ไปกลับในช่วงยุคนั้นอะไรอย่างนี้ไงมันก็ มันก็หาซื้ออ่านได้ขณะที่หนังสืออย่างเช่นหนังสือนิตยสารดิฉันราคายี่สิบบาท
อืม อืม
แล้วคู่สร้างคู่สมเนี่ยถือว่าขายดิบขายดีมากๆอันนี้ผู้อ่านอะ reader ของคู่สร้างคู่สมไม่ได้บอกว่าเป็นแค่ชนบท
อืม
อพยพมากรุงเทพแต่ว่าเขาสามารถขายได้ทั่วประเทศนะครับเพราะว่า
อืม
ยอดขายสูงสุดต่อการพิมพ์ในแต่ละครั้งเนี่ยคือ สองแสนห้าหมื่น เล่ม แสดงว่ามีคนอ่านเยอะมากขณะเดียวกันไอ้ความเป็นเมืองมันไม่ได้กระจุกอยู่แค่มหานครกรุงเทพ
อืม
มันก็ยังไปหย่อมๆในบางเมือง ใหญ่ๆของประเทศด้วยไงมันก็มีคนที่อ่านอย่างเช่นในคอลัมน์ของคู่สร้างคู่สมใดๆเนี่ยก็มีทั้งเรื่องของเหมือนแบบพูดถึงเรื่องความรักพูดถึงเรื่องประสบการณ์ความรักประสบการณ์ทางเพศบ้างมีคอลัมน์หนุ่มจีบสาวสาวจีบหนุ่มเรื่องจริงจากทางบ้านผัวเมียละเหี่ยใจดำรงตอบจดหมายดำรงก็คือคุณดำรงพุตานที่เป็นที่เป็นบก.เจ้าของ
อืม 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 อืม
คู่สร้างคู่สม ซึ่งพอชื่อชื่อคอลัมน์เนี่ยคำว่าหนุ่มจีบสาวสาวจีบหนุ่มมันแปลว่าผู้หญิงมันก็เริ่มจีบผู้ชายก่อนด้วยเว้ยเฮ้ยมันไม่ใช่เหมือนแบบมาเหนียมอายรอให้ผู้ชายมาจีบ
อ่า
แต่ผู้หญิงเองอ่ะด้วยความที่มีเสรีภาพระดับหนึ่งไกลหูไกลตาพ่อแม่หรือว่าการที่มีการประกอบอาชีพเป็นสาวโรงงานเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็มีความมั่นใจมีอำนาจในการจับจ่ายมีอำนาจในการเลือกเขาก็เริ่มจีบผู้ชายด้วยเช่นเดียวกันสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นคุณูปการอย่างหนึ่ง
โอเคฟังกำลังเพลินๆเห็นภาพอะไรที่ตอนนั้นจินตนาการย้อนกลับไปสมัยเราเด็กหรือบรรยากาศของนิตยสารแผงหนังสือช่วงเวลานั้นแล้วก็หลายๆเรื่องก็จำไม่ได้แต่พอพูดอย่างนั้นมันก็ทำให้เห็นภาพเหมือนกัน
เออ เออ อืม อ่านแต่นีออนมิถุนาไม่ได้อ่านหรอกคู่สร้างคู่สม
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามาชวนคุยกันต่อนะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยต่อครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา
ครับกลับมาถึงช่วงที่สองของรายการหมายเหตุประเพทไทยนะครับวันนี้เราคุยกับพี่ปกป้องเนาะเรื่องบทความเกี่ยวกับเรื่องว่าเมื่อทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สามสิบ เนี่ยมันเกิดการพัฒนาเศรษฐกิจเนาะมีเศรษฐกิจบูมครั้งใหญ่กรุงเทพกลายเป็นเมืองที่เจริญก็ดึงดูดเอาแรงงานที่เป็นหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ต่างจังหวัด
อืม อืม อืม
ชนบททั่วประเทศเนี่ยจำนวนหลายแสนคนทั้งหญิงทั้งชายเข้ามาทำงานหางานทำ
อืมอืม
มีอิสระในกรุงเทพมันก็เกิดภาวะที่พี่ปกป้องเรียกว่ามันเป็นความแปลกแยกจากเมืองจากเดิมที่คุณเคยอยู่ชนบทคุณมีวิถีชีวิตแบบนึงมีความสัมพันธ์กับชุมชนแบบนึงพอคุณมามีอิสระเจอรูปแบบการทำงานวิถีชีวิตแบบใหม่คุณเจอสภาวะของความรู้สึกทางอารมณ์ที่มันเปลี่ยน
อืม อืม
มันก็เกิดสื่อ และวิธีการสื่อสารประเภทหนึ่งขึ้นมารองรับ
เออ
ความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะนิตยสารจดหมายและอื่นๆที่พี่ปกป้องว่าไปซึ่งในบทความที่พี่ปกป้องชวนอ่านเนี่ยก็พูดถึงนิตยสารคู่สร้างคู่สมนะซึ่งเมื่อกี้ทาง
อืม
ทีมบก.ของทาง Prachatai ก็บอกว่า ฟังก์ชันมันคงคล้ายๆ Facebook ในยุคปัจจุบัน ใช่ไหมก็คือก็คือมีการโพสต์แล้วก็มีคนเข้ามาแลกเปลี่ยนถามตอบ
อืมใช่ บ่นกระปอดกระแปะชีวิตอะไรอย่างนั้นไปเออใช่ซึ่งพอมันจั่วด้วยชื่อว่าคู่สร้างคู่สมอ่ะมันเน้นถึงเรื่องอารมณ์ความรักความรู้สึกความเป็นคู่ผัวตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งมันก็สะท้อนถึงคนที่เขียนจดหมายเข้ามาในนิตยสารคู่สร้างคู่สมด้วย
อืม อ่าใช่ประมาณ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ด้วยราคาถูกผู้อ่านก็เป็นคนที่ รายได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆกับนิตยสารศาลาคนเศร้าอะไรอย่างงี้ไง
อืม
ที่เหมือนแบบอ่ะ ขอในในบทความได้ยกตัวอย่างหลายจดหมายที่ที่เขียนในคู่สร้างคู่สมนะครับช่วงเวลานั้นอย่างเช่น
อืม
คุณลอคนอาภัพเขียนเมื่อสองห้าสามหนึ่งมาบนหนูเป็นคนต่างจังหวัดจบแค่ป สี่ทดไว้ป
อืม
สี่
อืม
ทำนายากจนทดไว้ยากจนเข้ามาในกรุงเทพอายุสิบหกอะไรอย่างเงี้ยอืมมันสะท้อนให้เห็นว่า
อืม อืม
อย่างที่ที่คุยกันไปเมื่อต้นเบรกว่าเหมือนแบบมันคือการล้มความล้มเหลวของการกระจายทรัพยากรของรัฐอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนต้องย้ายถิ่นฐานมาในเมืองหลวงเช่นเดียวกันในปีสองห้าสองหกคุณลำยองอุดรธานีบอกว่าหนีความกันดารแห้งแล้งของอีสานใช้คำว่าหนีเว้ย
อืม อืม
เออ คือเราต้องดิ้นรนหลบหนีมาอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อย่างเช่นแบบสาวสาวอีสานกลางกรุงในปีสองห้าสองเก้านางบอกว่าเนี่ยนางนางก็ดูมั่นอยู่นะบอกว่าเนี่ยหนูก็เป็นคนสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นคนสวยหลายคนที่ได้เป็นดารานางแบบเป็นเทพีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มักจะประสบความสำเร็จเมื่อมากรุงเทพ
อืม
นางก็เลยมากรุงเทพเพราะว่าอยากจะเป็นดาราเป็นอะไรกับเขาไปด้วย
ผม อันนี้นอกเรื่องผมก็จะถูกไหมว่ามันก็คือช่วงเวลาเดียวกับที่พวกเพลงลูก
อืม
ทุ่งทั้งหลาย
อืม
คือเพลงในลักษณะที่ผู้หญิง
อืม
ต่างจังหวัดเข้ามา ทำงานในกรุงเทพเหมือนกันเพลงอะไรดังๆสมัยนั้นแบบ
อืม
สุนารี
สุนารี
เออนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นน่ะเหรอ
เพลงเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะสุนารีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทางทีมงานลองหาแต่ผม
เอ้ยพุ่มพวงตอนทำนาค่าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมือง
อ่าอ่าใช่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 อ่าเพลงนี้เพลงนี้เป็นเพลงที่สำคัญมาก
เป็นดาราหน้าปก
ผมคิดว่ามันก็ มันก็มันก็ล้อกลับไปกับไอตัว culture ของในพื้นที่ต่างๆไม่ใช่แค่นิตยสารแต่หมายถึงเพลงด้วยซึ่งมันสะท้อนความเปลี่ยนแปลงชุดเดียวกัน
หนังสือ อืม ซึ่งเพลงก็เป็นเอกสารชั้นต้นที่ไม่เป็นทางการในการศึกษาประวัติศาสตร์อารมณ์ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม อ่า
สุดท้ายที่กรุงเทพสุนารีราชสีมา
สุดท้าย อ่าโอเคสุดท้ายที่กรุงเทพสุนารีราชสีมา
อ๋อ แต่ชอบเพลงนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นน่ะเพราะว่านักร้องใน
อ่า
เอ็ม วี นุ่งขายาว
อ่าอย่าไปไปต่ออ่ะโอเค
อ๋อเออลืม อ่ะเมื่อกี้ต่อสาวพูดถึงเพลงใช่ไหมเพลงมันก็เป็นเอกสารชั้นต้นอย่างหนึ่งแต่พออันนี้ขอก้าวกระโดดไปในทศวรรษสองห้าสี่ศูนย์เมื่อคนหลังต้มยำกุ้งไครซิสคนมันกลับบ้านเกิดใช่ไหมอันเนื่องมาจากความล้มเหลวทางเศรษฐกิจอะไรใดๆมันเกิดเพลงไว้ใจได้กา
อืม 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 อ่าโอเค
ที่พูดถึงเรื่องกรุงคน ย้ายถิ่นไปทำงานที่กรุงเทพคนชนบทก็รู้สึกไม่ไว้ใจเมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เช่นเดียวกันในในคู่สร้างคู่สมในหลายบทความพูดถึงเรื่องเหมือนแบบโอ้ยในกรุงเทพโดนเอาเปรียบค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยปัญหาเรื่องขาดแคลนที่พักอาศัยบ้างโดนเจ้านายหลอกบ้าง
อืม อืมอืม
ปัญหาอาชญากรรมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ข้าวของแพงค่าแรงไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสวัสดิการไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคนตัดพ้อบ่นอยู่ตลอดเวลาในในในคู่สร้างคู่สม
อืมอืม อืม
ประนามกลประนามคนกรุงเทพบ้างว่าแบบทำไมถึงแบบเอารัดเอาเปรียบใจคับแคบเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนว่าต่อให้คุณเข้ามาในเมืองแล้วคุณยังรู้สึกแปลกแยกจากสังคม
อืม อืม
ยังคงนิยามตัวตนว่าฉันเป็นบ้านนอกเข้ากรุงอยู่อะไรอย่างเงี้ยและความแปลกแยกเนี้ยมันเป็นบ่อกเกิดของความเหงาเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่คุณไม่ได้ฟิตอินกับกับสิ่งแวดล้อมตรงนั้นซึ่งสิ่งแวดล้อมตรงนั้นมันก็ไม่ได้น่าที่จะ
อืม อืม
เป็นมิตรกับคนจำนวนมากขนาดนั้นด้วยเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งเหมือนแบบ โอ๊ยมันมีเยอะมากซึ่งความเหงาอ่ะไอ้ความว่าความเหงาความว้าเหว่เนี่ยมันถูกพูดถึงเยอะมากในคู่สร้างคู่สมแทบจะเรียกได้ว่าเป็นชุมชนทางอารมณ์ความเหงา ของคนใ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 นนิตยสารเล่มนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็มีคนพูดว่าเออเนี่ยความเหงาเนี่ยมันเป็นโรคประจำสมัยนะในช่วงเวลานั้นขณะเดียวกันมันมีคนเหงาหนักไปกว่านั้นคืออย่างเช่นเป็นแบบแรงงานก่อสร้างในซาอุดิอาระเบียชาวไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนส่งคู่สร้างคู่สมด้วยเช่นเดียวกันพูดถึงความเหงา
อืม อืม
แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าไอ้ความเหงาเนี้ยมันมันจะไม่เกิดขึ้นที่ซาอุดิหลัง หลังปีสองห้าสามสองหลังคดีเพชรซาอุอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออมันมันก็เป็นแบบมันสะท้อนถึงคนที่ปากกัดตีนถีบอะที่จะต้องดิ้นรน
อืมๆ
แล้วการดิ้นรนของเขาไม่ใช่แค่เพื่อยกระดับฐานะทางสังคมอยู่ให้แบบเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวได้แต่มันยังส่งผลกระทบต่ออารมณ์จิตใจและความรู้สึกของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่แบบฉันแปลกแยกจากพื้นที่ใหม่ที่มันอาจจะสร้างรายได้ให้ครอบครัวให้ตัวตนแต่มันไม่ได้
อืม
มันไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกอารมณ์ณตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเมื่อมามามาสำรวจอารมณ์
อืม
ว่ามันมีอะไรบ้างในช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยสองห้าสองศูนย์ถึงสองห้าสามศูนย์เราจะเห็นได้ว่าเวลาเราพูดถึงแบบชายคนรัก ที่ด
อืมี
มันจะต้องมาพร้อมกับการช่วยเหลือยามเจ็บป่วยเหมือนแบบหนูป่วยค่ะแล้วเขาก็หาอยู่หายามาให้หนูดูแลหนูมันก็มีคนที่เขียนจดหมายเล่าเรื่องตรงนี้เยอะซึ่งมันก็สะท้อนว่าการที่มาอยู่ตัวคนเดียวในเมืองหลวงเนี่ยยามเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะมัน
อ่า
มันไม่ได้ไปสถานีอำเภอได้หรือมีปู่ย่าตายายในครอบครัวมาคอยช่วยอ่ะคุณต้องดิ้นรนเองแล้วคนที่จะยื่นมือเข้ามาเนี่ยมันด้วยความเอื้ออาทรความรักอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันคาบเกี่ยวกันระหว่างการช่วยเหลือยามยากกับความรัก
อืม อืม
เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ซึ่งในด้านกลับมันก็สะท้อนให้เห็นถึงสภาวะที่ขาด
อืม
Social Safety Net
ใช่
ของสังคม แล้วก็เรียกร้องไม่ไม่ใช่เรียกร้องคือโหยหาความรัก
อืม
ในรูปแบบของคนรักที่เป็นตัวบุคคลที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็น Safety Net คอยดูแลในยามลำบากแทนอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ในขณะที่รัฐเองอาจจะไม่ได้ถูกตั้งคำถามอะไรขนาดนั้นอืม
ซึ่งเราจะไม่เห็น
อืม
อะไรแบบนี้ในนิตยสารประเภท แพรวสุดสัปดาห์อิมเมจพลอยแกมเพชรใดๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะเป็นชนชั้นกลางขึ้นไปละในการบริโภคขณะเดียวกันเนี่ยในคู่สร้างคู่สมมีการพูดถึงแบบ
อืม อืมอืม
ผู้ชายคนนี้ไม่ดีเลยพี่อะไรเงี้ยผู้ชายคนนี้ไม่ดีเลยเราก็ใส่อารมณ์ไป
อืมอืม
ผู้ชายคนนี้ไม่ดีเลยทุกครั้งที่โดนหวยกินน่ะก็ชอบมาระบายอารมณ์ใส่หนูอะไรอย่างเงี้ยชอบด่าหนูชอบว่าหนู
อ่า
พาหนูเพราะโดนหวยกินซึ่งมันก็สะท้อนถึงคนกลุ่มนี้ก็หวังที่จะก้าวกระโดดทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกันด้วยผ่านหวย
อืม อืม ตามหวยอืม
แล้วซึ่งมันก็ส่วนใหญ่ก็โดนกินอ่ะแม้แต่เราก็โดนกินทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็สะท้อนเหมือนกันว่า
อืม อืม
ความ ความคาดหวังทางสังคมของตัวเองเป็นยังไงด้วยต่อตัวตนเองด้วยขณะเดียวกันเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการมีเสรีภาพทางเพศมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมขณะเดียวกันเนี่ย จากจดหมายจากผู้ที่มาเขียนส่งมาคู่สร้างคู่สมเนี่ยก็เห็นถึงความคาบเกี่ยวกันทางอารมณ์ของผู้หญิงที่ มีสิทธิมีเสรีภาพ ทางอารมณ์ทางเนื้อตัวร่างกายมากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างศีลธรรมความเชื่อในเรื่องของการรักษาพรหมจารีด้วย
อืม
แม้ว่าในทศวรรษ สองห้าสองศูนย์ เป็นต้นมา สองห้าสามศูนย์ เป็นต้นมา เราจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเพศสัมพันธ์ก่อนสถาบันสมรสแล้วก็ตามแต่ว่ามันก็มีกลุ่มบางกลุ่มที่ยังคาบเกี่ยวกับอารมณ์สองอารมณ์นี้อยู่ว่าตีกันอยู่ว่าเขาจะรู้ไหมว่าหนูเคยแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีความกังวลอยู่
คือ value ชุดเก่ากับชุดใหม่มันยังไม่มันยัง
ใช่อืม
มันยังปะทะกันอยู่
ใช่ใช่ก็มีขณะเดียวกันเนี่ยจำนวนมากก็จะพูดถึงเรื่อง การจีบกันการอ้อยการผ่านจดหมายอะไรอย่างนี้ไงว่าเหมือนแบบเนี่ยเออได้รับจดหมายทุกครั้งเลยทำไมคนนี้ถึงส่งจดหมายมาให้ไม่ถี่เหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือพูดถึงความหวานซึ้งในจดหมายที่สื่อสารกัน
อืม อืม
อืมนั่นแหละอันนี้ก็จะเห็นได้ว่า วิถีชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเวลากำลังจะหมดพอดีครับช่วงสุดท้ายพี่ปกป้องมีอะไรอยากปิดท้ายเกี่ยวกับบทความชิ้นนี้บ้างครับ
เอาเหรอ คือเวลาศึกษาประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยประวัติศาสตร์อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เมื่อเราใช้เอกสารประเภทเนี้ยประเภทแบบจดหมายหาคู่จดหมาย บ่นกระปอดกระแปดหรือการหาที่ปรึกษาหรือการเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตของเราเองเนี่ยมันจะเป็นหลักฐานประเภทที่เรียกว่า
อืม
ego document
อืม
ก็คือว่าผู้ผลิตหลักฐานเนี่ยก็คือตัวตนคนคนหนึ่งเองที่เหมือนแบบเล่าเรื่องจากความคิดความอ่าน
อืม
ของเราความรู้สึกของเราประสบการณ์ของเราแล้วใช้สรรพนามบุคคลที่หนึ่งก็คือฉันหนูอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วพูดถึงสรรพนามบุคคลที่สามอย่างเช่นผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจึงเป็นการเปิดเผยตัวตน
อืม
ระดับหนึ่งแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องมีการพิจารณาด้วยว่าเมื่อบุคคลผู้ผลิตหลักฐานประวัติศาสตร์ชิ้นนี้เนี่ยเขียนด้วยตัวเองแล้วไปเผยแพร่ในพื้นที่สาธารณะ
อืม
ไม่ว่าเขาจะเปิดเผยชื่อหรือไม่ก็ตามแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้นามปากกานามแฝงกันมันจะมีการคัดกรองการคัดเลือก
อืม
ตัวตนบางอย่างเพื่อไม่ให้ ภาพตัวเองออกมาดูไม่ดีในการศึกษาจึงโอเคการศึกษาประวัติศาสตร์อารมณ์ด้วยหลักฐานแบบนี้เอกสารแบบนี้มันมีคุณูปการมากๆขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเรื่องที่เราจะต้อง
อืม
พิจารณาหลักฐานที่ลึกลงไปด้วยว่าผู้เขียนต้องการจะสื่อสารถึงอะไรและต้องการจะรักษาอะไรไว้ไม่ให้ตัวเองดูแย่คล้ายๆกับ
อืม อืม
ที่ที่พูดไปเมื่อกี้ว่า คู่สร้างคู่สมก็เหมือนกับ Facebook
อืม
ที่เวลาเราเขียนเราก็ไม่ได้เขียนทั้งหมด
อืม
ของเราแต่เราก็มีการคัดเลือกบางอย่าง
เหมือนกัน
ที่จะนำเสนอ
โอเค โอเคครับวันนี้ก็หวังว่าจะได้ เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการอพยพของคนต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สามสิบ เนาะว่าช่วงนั้นมันมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณพี่ปกป้องมากที่มาชวนเรา
ใช่
อ่านบทความนี้ไปด้วยกันนะครับถ้าใครสนใจก็ไปอ่านบทความชิ้นนี้เพิ่มเติมได้ก็มาพบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยได้ทุกคืนวันอาทิตย์นะครับก็จะมีเทปสลับกับไลฟ์สดนะครับก็ไว้ติดตามกันในเทปถัดไปด้วยนะฝากด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Prachatai นะครับวันนี้ผมกับพี่ปกป้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ